สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับขณะนี้ผมอยู่อยู่บริเวณพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะฮะ เมืองหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะเวลาขณะนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วัดปิดแล้วนะครับแต่ว่า บรรยากาศยามเย็นนี่จะ ร่มรื่นแล้วก็สงบมากเลยนะครับ และบริเวณข้างหน้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น องค์เจ้าเมือง ที่เคยปกครอง เมืองหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ ขอบคุณมากครับ